สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาวาดภาพอนิเมะเหมือนเดิมนะคะ แต่อันนี้นะคะจะเป็นอนิเมะผู้หญิงผมยาวนะคะ อันนี้พี่ร่างเอาไว้แล้วนะคะ เหลือแค่ตัดเส้นเฉยๆ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะตัดเส้นตาให้เข้มนะคะ แล้วก็วาดปาก วาดจมูก เติมแก้ม วาดคอค่ะ แล้วก็เริ่มวาดคอเสื้อนะคะ วาดเสื้อลงมา วาดเรื่อยๆเลยค่ะ วาดคอเสื้อ วาดเสื้อ แล้วก็มาตัดที่ผมต่อค่ะ แล้วก็ตัดโบนะคะ แล้วก็ไปลบพวกดินสอออก เริ่มทำพวกเงาค่ะ เงา ใช้ปากกาดำนะคะ แต่เป็นปากกาดำที่เส้นเล็กฝานะคะ ฝนไปตรงที่เป็นเงานะคะ หรือตรงไหนที่เราอยากให้มันแบบดำๆนะ เสร็จแล้วค่ะ